มิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสาม ยินดีกับน้องแพรกนกพรนุตโยธิน
สวัสดีค่ะ แพรเป็นมิสแกรนด์สุพรรณบุรี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แพรขอเป็นตัวแทนของชาวจังหวัดสุพรรณบุรี เพื่อบอกต่อให้ทุกคนได้รู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ ไปด้วยกัน มาด้วยกัน เลือดสุพรรณของเรานี้เอ่ย เมื่อมาถึงจังหวัดสุพรรณบุรี สถานที่แรกที่เราควรมานั้นก็คือ การไหว้พระขอพรศาลเจ้าพ่อหลักเมืองค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล แล้วก็อย่าลืมแวะเที่ยวชมอุทยานมังกรสวรรค์ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ วัดป่าเลไล เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี ไหว้หลวงพ่อโตปางป่าเลไล และชมภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังขุนช้างขุนแผนได้ที่นี่นะคะ ชมโบราณสถานวัดสนามชัย พศหนึ่งเจ็ดศูนย์หก ปัจจุบันเป็นวัดร้างที่เหลือแต่ซากเจดีย์ แต่ก็ถือเป็นสถานที่ที่สวยงาม และเต็มไปด้วยร่องรอย เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ที่หลงเหลือไว้ให้คนรุ่นหลังอย่างเรานั้น ได้จดจำและรำลึกถึง กราบสักการะพระบรมราชานุสรณ์ดอนเจดีย์ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงสร้างเจดีย์นี้ขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะในสงครามยุทธหัตถี เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นเอกราชของชาวสุพรรณบุรี และชาวสยามทั้งแผ่นดิน เดินช็อปชิมชิลที่ตลาดสามชุก พิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตของชุมชน อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ตั้งอยู่ริมแม่น้ำท่าจีน ผู้คนมีความเป็นอยู่แบบดั้งเดิม มีร้านค้า ของกิน ของใช้ และของฝากมากมาย ที่สำคัญขนมสาลี่ของที่นี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ก่อนกลับบ้านก็อย่าลืมแวะไปวัดทับกระดาน เพื่อไปไหว้ขอพรแม่ผึ้ง หรือที่เรารู้จักกันในนาม ราชินีลูกทุ่ง พุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง แม่ผึ้งถือเป็นบุคคลต้นแบบ และยังเป็นแรงบันดาลใจของใครหลายๆคน ที่มีความสู้และความมุ่งมั่นต่อความฝันด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือทริปท่องเที่ยวสุพรรณบุรีนะคะ ที่สามารถเที่ยวได้ภายในหนึ่งวัน ที่แพรอยากจะนำมาบอกต่อกับเพื่อนๆ แล้วมาเที่ยวสุพรรณบุรีกันเยอะๆนะ